สวัสดีวันเสาร์สบายๆกับพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่านเลยนะครับ กับบรรยากาศบนตลาดคริปโตเคอเรนซีของเราที่เขียวขจีขึ้นมาใช้ได้เพื่อนๆเขียวจนผมไม่อยากทักเท่าไหร่นะ เดี๋ยวมันเคลื่อนนะเพื่อนๆ เพื่อนสมาชิกคอมเมนต์เข้ามานะครับ บอกว่าสวัสดีครับคุณบอลผมมีข่าวมาบอก เป็นเรื่องที่น่ายินดีกับคู่บ่าวสาวที่กำลังจะแต่งงานกัน หนุ่มไทยใช้ Ethereum เป็นสินสอดขอฝ่ายหญิงแต่งงาน ผมว่าต่อไปคงมีคู่อื่นอาจใช้ Bitcoin และสกุลคริปโต ใช้ในงานแต่งก็ได้นะครับ ถ้าเป็นงานแต่งของผม ผมจะใช้เหรียญคริปโตแจกให้กับผู้ที่มาร่วมงานในงานแต่งของผมยังไงอย่าลืมชวนด้วยนะครับ ก็นี่นะครับเป็นข่าวจากสยามบล็อกเชนขอบคุณสยามบล็อกเชนนะครับเขาบอกว่าคู่บ่าวสาวชาวไทยประกาศแต่งงานใช้หนึ่ง Ethereum เป็นสินสอดเพื่อนๆนี่นะครับผู้ชายคนนี้โอ้จริงๆมากกว่า Ethereum มากกว่าหนึ่ง Ethereum นะเพื่อนๆมีหลายเหรียญนะครับ ผู้ชายคนนี้ถือว่าเป็นคนที่มี vision มากๆนะครับยังไงขอแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาวสายเลือดบล็อกเชนนะครับขอให้ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรไปด้วยกันนะครับซึ่งผมมองว่าอีกไม่นานเรื่องแบบนี้นะเพื่อนๆมันจะเห็นอีกเยอะในเรื่องของ ในเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะเพื่อนๆนึกภาพนะคนขนทองขนเงินไปงานแต่งเนี่ยต้องมีเอารปภ.มีเพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวมายืนกาดสินสอดเนี่ยผมว่าในอนาคตเนี่ยนะเปิดพานออกมาเนี่ยจะเป็นแบบจะให้อีทให้อะไรกันไปเลยนะฮะผมว่าง่ายดีใครที่ผู้ชายสายเลือดบล็อกเชนนะที่มีแผนจะแต่งงานในอนาคตเนี่ยสภาพเศรษฐกิจแบบนี้ยังไงอย่าวางกันเยอะนะเพื่อนๆเพราะว่านึกถึงหัวใจคนที่ยังไม่แต่งงานนะครับเพราะว่าในอนาคตผมว่าต้องมีต้องมีสาวๆพูดว่าเนี่ยเห็นไหมคู่นู้นเขาได้กันสอง อีทคู่นู้นเขาได้กันห้า อีทเนี่ยนะเพื่อนๆ ผมว่าหนึ่ง อีทกำลังดีนะครับ แล้วก็ ใครที่งบน้อยนะเพื่อนๆแนะนำว่า เราก็แต่งช่วง bear market นะครับรีบซื้อเหรียญแล้วก็รีบแต่งเลยนะแจกการ์ดเป็นใบปลิวเลยเพื่อนๆ นะใครก็ใครที่แบบว่างบน้อยอาจจะบอกบอกพ่อตาก็ได้บอกว่า เอ่อพ่อตาเนี่ยผมมี Doge อยู่เท่านี้เท่านี้นะครับยกตัวอย่าง Dogecoin บอกอย่าเพิ่งตัดสินใจเหรียญผมนะรออีกสามปีแล้วคุณจะมองพ่อตาจะมองผมเป็น อีกคนหนึ่งก็ได้นะครับหรือถ้าสามปีมันไม่ขึ้นก็ต้องลุ้นพี่อีลอน มัสก์มาทวีตนะเพื่อนๆคิดยังไงกับเรื่องนี้นะครับแสดงความยินดีด้วยอีกครั้งนะครับก็คอมเมนต์เข้ามานะเพื่อนๆทีนี้มาพูดถึงข่าววันนี้นิดนึงนะครับใน Cointelegraph เขาพูดถึงประโยชน์ที่โลก Metaverse เนี่ยพอมาประจบกับเทคโนโลยีทางการแพทย์เนี่ยนะมันจะมีประโยชน์ต่อมวลมนุษย์เราจริงๆนะเพื่อนๆนี่นะครับเขาบอกว่า real health benefits will come when medicine and the metaverse collide นะครับคือในข่าวนี้เนี่ยเขามีการพูดถึงการรักษาบนโลก Metaverse นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของพวก therapy นะครับ mental health พวกในเรื่องของ คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับสภาพจิตใจนะครับ ตอนนี้นะเพื่อนๆในสหรัฐอเมริกานะครับ หนึ่งในห้าของคนอเมริกันนะมีเหมือนกับได้รับผลกระทบ จากภาวะโควิด สิบเก้า แล้วก็สภาพเศรษฐกิจเนี่ยทำให้สภาพจิตใจตอนนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ หนึ่งในห้านี่เยอะนะเพื่อนๆ และนึกภาพนะประเทศไทยเราก็เช่นกัน เราไม่รู้ว่าตัวเลขของเราเนี่ยมันมีความชัดเจนขนาดไหนกับปัญหาในเรื่องของสภาพจิตใจ เพราะว่าโดยเฉพาะในโซนเอเชียนะเพื่อนๆ มันเป็นเหมือนกับตราบาป ถ้าใครบางคนจะต้องไปหาจิตแพทย์นึกเหมือนผมอย่างเงี้ย เกิดวันหนึ่งผมแบบเอ๊ะผมเป็นอะไรหรือเปล่า แล้วผมจะต้องไปหาไปโรงพยาบาลที่นะหาคุยกับจิตแพทย์เนี่ยเกิดผมไปเจอคนที่ดูช่องผม ผมอาจจะแบบรู้สึกเขินอายก็ได้ หรืออาจจะไปเจอผู้ร่วมเพื่อนร่วมงานอย่างเงี้ยนะผมอาจจะคิดว่าเออเขาจะคิดว่าเราบ้าหรือเปล่าเป็นอะไรหรือเปล่าทั้งทั้งที่ผมไปหาหมอเนี่ยนะถ้าผมทำได้ในโลก Metaverse เพื่อนๆนึกภาพนะครับผมอาจจะถามหมอก็ได้บอกเนี่ยผมเป็นอะไรครับทำไมผมถึงดูพอร์ตวันละยี่สิบครั้งนะคุณหมออาจจะแบบวินิจฉัยแล้วอาจจะแค่ติดดอยก็ได้นะเพื่อนๆหลายคนหลายครั้งที่คิดว่าตัวเองเป็นอะไรนะครับพอไปหาคุณหมอสรุปก็ไม่ได้เป็นอะไรมากแต่เนี่ย เทคโนโลยีทางการแพทย์กับโลก Metaverse มันจะยิ่งมาทำให้ เปิดโอกาสให้คนทั่วไปในสภาพเศรษฐกิจแบบนี้สภาพสังคมที่ทุกวันนี้เราไม่เหมือนสมัยก่อนนะครับสมัยยุค แปดสิบ เก้าสิบ ที่เราสามารถเดินไปบ้านเพื่อนบ้านไปปรึกษาคนนู้นคนนี้นะครับไปญาติบ้านญาติอะไรได้ตอนนี้มันทำอะไรอย่างนั้นไม่ได้นะเพื่อนๆจะมีประโยชน์อย่างยิ่งนะครับตรงนี้ก็รอคอยให้มันพัฒนาอย่างสมบูรณ์แบบซึ่งตอนนี้ผมเห็นเริ่มหลายโปรเจกต์แล้วนะเพื่อนๆเริ่มเริ่มมีข่าวในเรื่องของ Digital Hospital บนโลก Metaverse นะครับหวังว่า Pavia จะเป็นหนึ่งในนั้นนะเพื่อนๆสำหรับสาย Pavia Metaverse อย่างเรานะครับก็จับตาดูกันต่อไปเพื่อนๆถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับเทคโนโลยีต่างๆที่เราลงทุนเนี่ยมันมาเปลี่ยน มนุษยชาติจริงๆนะครับ มาพูดถึง Binance กันนิดหนึ่งเพื่อนๆมันมีข่าวว่า Binance นะครับนี่เขาบอกว่า Binance tells regulators it will cease operations in Ontario for real this time นะฮะก็ประมาณว่า Binance บอกเหมือนกับกลตในแคนาดาว่าคราวนี้เขาจะหยุดให้บริการกับคนใน Ontario แคนาดาคราวนี้ของจริงแล้วถ้าเพื่อนๆจำได้เมื่อปีที่แล้วผมอ่านข่าวรู้สึกไตรมาสที่สองเนี่ยนะฮะว่า ไตรมาสที่สามเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะครับว่า Binance ตอนนั้นมีปัญหาใน Ontario แคนาดาแล้วเหมือนกับเขาจะถอนทัพออกนะแล้วตอนหลังทาง Binance ก็ออกมาทวีตประกาศบอกว่าอ๋อเขาไม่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 ถอนทัพแล้วตอนนี้คุยกับกลตในแคนาดาเรียบร้อยแล้วและตอนหลังกลตในแคนาดาก็ออกมาบอกว่า ไม่ Binance ยังไงก็ยังไม่ถูกกฎหมายใน Ontario นะครับ แต่คราวนี้คือ Binance ถอยทัพจริงๆนะเพื่อนๆ ซึ่งผมว่าพี่ตีซีซีเขาคงมองออกอะนะฮะ แล้วตอนนี้เห็นเราเห็นได้ชัด ดูไบก็ให้ใบอนุญาตพี่ตีซีซีนะ บาเรนก็ให้ใบอนุญาต เดี๋ยวอนาคตเนี่ยคือทางตะวันออกกลางเขาอ้าแขนรับ เดี๋ยวอนาคตมันก็เป็นลูกโซ่นะ ผมเชื่อว่าหลายๆประเทศอนาคตก็อาจจะมาง้อ Binance ให้กลับมาเปิดในประเทศนั้นๆอีกก็ได้เพื่อนๆ ผมเข้าไปอ่านเรื่องนี้ใน Twitter นะครับ ก็เป็นเรื่องผลประโยชน์การเมืองเพื่อนๆ จริงๆแล้วไม่มีอะไรมากนะฮะ เชื่อว่าพี่ตีซีซีเขาเดินทางถูกแล้วใน Binance ในในแคนาดาขออภัยในแคนาดาเนี่ยเขามีการแบน ยู เอส ดี ที ด้วยนะเพื่อนๆ แล้วก็หลายๆ Exchange นะครับติดร่างแหไปด้วย อันนี้เฉพาะใน Ontario นะครับ ในเมืองอื่นเนี่ยก็มีหลายเขตการปกครองที่ยังใช้ Binance ได้อยู่หรือใช้ Exchange อื่นได้อยู่ ซึ่งไม่ไม่น่าจะมีผลกระทบอะไรมากกับนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนในประเทศแคนาดานะ จริงๆมีทางเลือกเยอะ ก็เอาล่ะนะครับ นั่นเป็นเรื่องของ Binance ต่อไปจะมาพูดถึง GameStop นิดนึงเพื่อนๆ นี่เป็นข่าวดีสำหรับ Ethereum นะครับ ก็หลังจากที่ GameStop เนี่ยเขาส่งสัญญาณในการที่จะทำ NFT Marketplace มาเป็นปีแล้วนะฮะ ตอนนี้เขาบอกว่าคราวนี้เอาจริงแล้วในไตรมาสภายในไตรมาสที่ สอง ของปีนี้เขาสัญญาอย่างนั้นนะครับ เขาจะเปิด NFT Marketplace นะครับ ทีนี้ตรงนี้มันสำคัญยังไง คือตอนแรกเนี่ยเราไม่ชัวร์ว่าเขาจะใช้บล็อกเชนอะไรนะครับในการจะ build บนบล็อกเชนอะไรนะครับ แต่ตอนนี้มันชัวร์แล้วนะครับ เพราะว่าเขาจับมือกับ Immutable X นะครับ ซึ่งเป็น Layer ทู Solution ของ uh, Ethereum แน่นอนมันจะมาลดในเรื่องของ congestion แล้วก็ค่า gas fee นะครับ แล้วก็ได้ความปลอดภัยของความเป็น Ethereum ซึ่งบริษัทเขาประกาศว่าเขารับสมัครพนักงานผู้เชี่ยวชาญบล็อกเชน gaming และ e-commerce operation จำนวนมาก ตรงนี้นะเพื่อนๆ เป็นอะไรที่เป็นผลดีอย่างยิ่งต่อ อี ที เอช ต่อ Ethereum นะครับเพื่อนสมาชิกโดยเฉพาะเพื่อนสมาชิกในสหรัฐสหรัฐอเมริกาที่ถือหุ้นของ GameStop เนี่ยคิดยังไงกับเรื่องนี้ คอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยนะครับ เพราะว่าตัวผมเคยติดดอยอินทนนท์ช่วงที่มันแบบว่าเป็น hype ของ GameStop มาแล้วนะครับพอผมหลุดดอยได้เนี่ยโอ้โหเหมือนยกภูเขาออกจากอกจริงๆเพื่อนๆ ไม่รู้ว่าเรื่องนี้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่แบบว่าเป็นข่าวที่มาดันตลาดหุ้นเฉยๆหรือเปล่านะครับมาดันหุ้นของ GameStop เฉยๆหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นเรื่องจริงนะครับก็ต้องมาลุ้นกันเขาบอกภายในไตรมาสที่ สอง แต่อย่างที่เรียนนะครับมีผลดีต่อ Ethereum ซึ่งแน่นอนนะครับเป็นสินสอดของคู่บ่าวสาวที่เพิ่งอ่านข่าวไปด้วยนะเพื่อนๆ ถ้าเหรียญขึ้นผมว่าเหรียญขึ้นเนี่ยนะสินสอดราคาขึ้นเนี่ยอาจจะอาจจะกลับบ้านได้ดึกได้หน่อยนะแต่ถ้า <laughs> ช่วง bear market เนี่ยอาจจะต้องตัดหญ้าเปลี่ยนหลอดไฟทำตัวดีๆไว้ก่อนนะฮะ มาพูดถึงข่าวของเมื่อวานนิดหนึ่งเพื่อนๆ เพราะวานผมอ่านข่าวเกี่ยวกับ ในเรื่องของกฎหมายที่เขาพยายามผลักดันการคว่ำบาตรแบบยกระดับการคว่ำบาตรนี่นะครับ กฎหมายที่ชื่อว่า The Digital Asset Sanction Compliance Enhancement Act นะครับ หรือประมาณว่าพระราชบัญญัติการยกระดับการคว่ำบาตร Digital Asset ซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยผมก็พูดถึงคุณ Elizabeth Warren นะครับ ผมอ่านหลายคอมเมนต์หลายคอมเมนต์เลยไม่พอใจในเรื่องของข่าวนั้นนะครับ ไม่พอใจคุณ Elizabeth Warren คือต้องต้องเรียนอย่างนี้อย่างเพื่อนๆ ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะฮะ นักการเมืองคุณอลิซาเบธวอร์เรนเนี่ยเป็นนักการเมืองฝั่งเดโมแครตซึ่งในฝั่งเดโมแครตเนี่ยหลายคนก็ไม่เอาแกเหมือนกันนะคือ แกเป็นเหมือนกับครูใหญ่ในโรงเรียนอ่ะเพื่อนๆ แล้ว ปัญหาคือ สายเลือดบล็อกเชนเรารู้ว่าแกไม่มีความรู้อะไรในเรื่องของคริปโตเคอเรนซีเลยนะแกพูดในเรื่องเดิมๆว่านี่ไงมันไปใช้ในสำหรับเนี่ย Russian oligarch นะครับพวกนายทุนของรัฐบาลรัสเซีย แล้วก็ในเรื่องของยาเสพติด ในเรื่องของโอนผิด address แล้วก็ไม่ได้คืน คือทุกอย่างที่แกพูดเนี่ยมัน คนที่อยู่ในวงการคริปโตมองออกนะฮะทั้งนี้มันก็ยังไม่ได้ผ่านเพื่อนๆมันเป็นการนำเสนอเฉยๆนะฮะมันมันตอนนี้มันหัวก้อยมันแล้วแต่ว่าสถานการณ์ในประเทศรัสเซียยูเครนมันจะเป็นยังไงนะครับ ก็เขาจะมาแบนบริษัทต่างชาติที่ให้บริการกับ นิติบุคคลหรือบุคคลในประเทศรัสเซียที่อยู่ในรายชื่อคว่ำบาตรเนี่ย มันเป็นอะไรที่ไม่แฟร์นะมันเป็นเราเรารู้กันอยู่นะสายเลือดบล็อกเชนเนี่ยเรามองถึงคนมากกว่าในเรื่องของรัฐบาลหรือคนสองคนที่ทะเลาะกันนะครับ ก็ตรงนี้อย่าเพิ่งไปเครียดนะเพื่อนๆจับตาดูกันต่อไป มันอาจจะเป็นอีกหนึ่ง FUD ที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปก็ได้นะครับ เอาละวันนี้ก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆยังไงก็พักผ่อนกันให้เต็มที่นะครับกับบรรยากาศวันเสาร์ที่อากาศใช้ได้เลยนะครับ วันนี้สบายๆนี่คือตัวเลขผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตรายวัน เช่นเคยนะเพื่อนๆ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม